ดนตรีเปิดรายการ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกโรค Podcast ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ แต่กลับน่ากลัวตรงที่มันมักจะมาแบบเงียบๆ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องโรคความดันโลหิตสูงค่ะ หรือที่หลายคนให้ฉายาว่าฆาตกรเงียบ
ใช่เลยครับ
เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือมากๆ มีทั้งแนวทางปฏิบัติทางการแพทย์ฉบับล่าสุดของสมาคมความดันโลหิตสูงแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลย
ครับผม
แล้วก็มีบทความเจาะลึกจากโรงพยาบาลชั้นนำอย่างจุฬาลงกรณ์ สมิติเวช บางปะกอกสมุทรปราการ แล้วก็ข้อมูลเสริมจากแหล่งอื่น ๆ อีกเพียบเลยค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เป้าหมายของเราก็คือการกลั่งเอาแก่นสำคัญของข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมาให้เห็นภาพชัดๆว่าจริง ๆ แล้วโรคนี้มันคืออะไร
ค่ะ
ทำไมสถานการณ์ในบ้านเราถึงน่าเป็นห่วง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะรับมือกับมันอย่างถูกวิธีได้ยังไงบ้างครับ
งั้นเปิดประเด็นกันที่คำว่าฆาตกรเงียบก่อนเลยดีกว่าค่ะ ดิฉันว่าคำนี้มันทรงพลังมาก ทำไมทางการแพทย์ถึงเรียกโรคนี้แบบนี้คะ
เอ่อเพราะว่าจุดที่อันตรายที่สุดของโรคนี้เลยก็คือ ในช่วงแรก ๆ เนี่ย มันแทบจะไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลยครับ
อ๋อ คือไม่แสดงอาการเลย
ไม่มีเลยครับ ข้อมูลจากโรงพยาบาลบางปะกอกสมุทรปราการเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่า คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตปกติโดยไม่รู้ตัวเลยว่า มีความดันโลหิตสูงอยู่
อืม
แต่ในขณะที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละครับ ความดันที่มันสูงต่อเนื่องเนี่ยมันกำลังทำงานของมันไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะตลิ่งไปทีละนิดทีละนิดจนสุดท้ายก็พังทลายลงมา
แล้วอวัยวะที่ว่านี่คือส่วนไหนบ้างคะ ที่จะโดนผลกระทบไปเต็ม
เป้าหมายหลักของมันเลยนะครับ จะมีอยู่ สี่ อวัยวะสำคัญเลย คือหัวใจ สมอง ไต แล้วก็ตาครับ
ๆ โหสี่อย่างหลักๆเลย
ครับ พอหลอดเลือดในอวัยวะเหล่านี้ถูกทำลายไปเรื่อยๆ เนี่ย ภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาก็จะรุนแรงมาก อย่างที่ข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และที่อื่นๆ เตือนเอาไว้
ค่ะ
คืออาจจะนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดสมองตีบ หรือแตกกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้โห
หรือกล้ามเนื้อหัวใจหนาตัวจนเกิดภาวะหัวใจวาย ไตเสื่อมจนต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต หรือแม้กระทั่งเลือดออกที่จอประสาทตาจนสูญเสียการมองเห็นไปเลยก็มีครับ
ฟังดูน่ากลัวมากๆจริง ๆ นะคะ แล้วอย่างนี้สถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ จากข้อมูลที่เรามี
ตรงนี้คือประเด็นที่น่ากังวลมากเลยครับ ในแนวทางการรักษาฉบับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาอ้างอิงข้อมูลจากการสำรวจสุขภาพคนไทยครั้งที่ หก
ค่ะ ครั้งที่ หก
ครับ ซึ่งทำว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาพบว่าผู้ใหญ่ไทยเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากถึง หนึ่งใน สี่ หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสี่ เลยนะครับ
หนึ่งในสี่เลยเหรอคะ เยอะมากนะคะนั่น
เยอะมากครับ แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เมื่อเทียบกับข้อมูลสำรวจครั้งก่อนหน้าเนี่ย สัดส่วนของคนที่รู้ตัวว่าเป็นโรค คนที่เข้ารับการรักษา แล้วก็คนที่รักษาจนคุมความดันได้ตามเป้า กลับมีแนวโน้มลดลงทั้งหมดเลย
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่านอกจากคนป่วยจะเยอะขึ้นแล้ว ความสามารถในการจัดการโรคของเราโดยรวมเนี่ย กลับดูเหมือนจะถดถอยลงด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งมันน่าเป็นห่วงมาก และถ้าเกิดเราปล่อยให้ความดันสูงขึ้นไปอีกจนถึงขีดสุดนะครับ มันจะกลายเป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์
อืม
ที่เรียกว่าความดันโลหิตสูงวิกฤต หรือ hypertension crisis
ค่ะ
ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งอธิบายตรงกันเลยว่า มันคือภาวะที่ความดันพุ่งสูงปรี๊ดอย่างรวดเร็ว เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรปรอท ซึ่งจุดนี้คืออันตรายถึงชีวิตได้เลยครับ
โอ้โห
ครับ เพราะอวัยวะต่าง ๆ อาจจะล้มเหลวเฉียบพลันได้
พอรู้ว่ามันเงียบแล้วก็อันตรายขนาดนี้ คำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงล่ะคะ แน่นอนว่าก็ต้องวัดความดัน แต่ดิฉันไปอ่านเจอในแนวทางแล้ว พบว่าเรื่องง่าย ๆ อย่างการวัดความดันเนี่ย จริง ๆ แล้วมีรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่พลาดกันเยอะมากเลย
ใช่เลยครับ เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ แนวทางปฏิบัติปี หกสิบเจ็ด ถึงกับเน้นย้ำเรื่องความถูกต้องของการวัดความดันเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
เพราะถ้าเราวัดผิดพลาด มันอาจจะนำไปสู่การวินิจฉัยที่ผิดพลาดได้เลย บางคนอาจจะไม่เป็น แต่ถูกวินิจฉัยว่าเป็น หรือบางคนเป็นแต่กลับไม่ถูกตรวจเจอ
อืม
คือถ้าเอาตามนิยามทางการแพทย์ตอนนี้นะครับ จะถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ต่อเมื่อวัดที่โรงพยาบาลแล้วได้ค่าความดันตัวบน หรือซิสโตลิก ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไป และหรือความดันตัวล่างหรือไดแอสโตลิกตั้งแต่ เก้าสิบ ขึ้นไปครับ
แต่การวัดที่โรงพยาบาลอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นเขาพูดถึงความดันสูงเมื่อเจอเสื้อกาวด้วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่แนวทางแนะนำให้ใช้เครื่องวัดความดันด้วยตนเองที่บ้าน หรือที่เรียกว่า เอช บี พี เอ็ม ควบคู่ไปด้วย
อ๋อ เอช บี พี เอ็ม
ครับ มันช่วยแก้ปัญหาสุดคลาสสิกได้ สอง อย่าง อย่างแรกคือ White Coat Hypertension หรืออาการตื่นเต้นเวลาเจอคุณหมอหรืออยู่ในโรงพยาบาลจนความดันพุ่งสูง
ค่ะ
ทั้งที่ปกติอยู่บ้านก็สบายดี แต่อีกอย่างที่น่ากลัวกว่า แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าอันตรายกว่าก็คือ Masked Hypertension หรือความดันสูงซ่อนเร้น
ความดันสูงซ่อนเร้น
ใช่ครับ คือวัดที่โรงพยาบาลทีไรก็ปกติทุกที แต่พอกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน ความดันกลับสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว การวัดที่บ้านนี่แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยจับผิดตัวการร้ายนี้ได้
โอเค งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะว่า วิธีการวัดที่บ้านที่ถูกต้องเป๊ะๆตามหลักการแพทย์นี่ต้องทำยังไงบ้าง เพราะว่าในอินโฟกราฟิกของแนวทางนี้เป็นเรื่องที่ฉันเห็นแล้วตกใจเลยว่า แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็มีผลได้ขนาดนี้
ได้เลยครับ มาดูกันทีละขั้นตอนนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนทำตามได้ง่าย ๆ เลย
ค่ะ
ข้อแรกคือ ก่อนจะวัดอย่างน้อย สามสิบ นาที ต้องงดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน อย่างชา กาแฟ งดสูบบุหรี่ แล้วก็งดออกกำลังกายหนักๆด้วยครับ
อืม
จากนั้นก่อนจะเริ่มวัดจริง ให้นั่งพักในท่าที่สบายๆบนเก้าอี้ อย่างน้อย ห้า นาที เพื่อให้ร่างกายกับหัวใจสงบลงก่อน
ท่านั่งก็สำคัญมากใช่ไหมคะ เห็นในภาพนี่คือละเอียดเลย
สำคัญมากครับ ขณะวัดต้องนั่งหลังพิงพนักเก้าอี้ เท้าสองข้างต้องวางราบกับพื้น ห้ามไขว้ห้างเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามไขว้ห้างด้วย
ครับ เพราะการไขว้ห้างจะทำให้ความดันสูงขึ้นได้ แขนข้างที่จะวัดให้วางบนโต๊ะ โดยให้ผ้าพันแขนหรืออาร์มคับ อยู่ในระดับเดียวกับหัวใจพอดี ตอนวัดก็ไม่ต้องกำมือ ไม่ต้องเกรงแขน ปล่อยสบายๆเลยครับ
ไอเนี่ยห้ามคุย
ใช่เลยครับ ขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยว่า งดการพูดคุยระหว่างที่เครื่องกำลังทำงาน
จริงเหรอคะ
จริงครับ เพราะการพูดคุยมันไปกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันก็จะสูงขึ้นกว่าความเป็นจริงได้ง่าย ๆ เลย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีเราวัดความดันเองที่บ้าน แล้วค่ามันแกว่งไปมา ก็เพราะเราอาจจะเผลอทำอะไรบางอย่างในระหว่างวัดนี่แหละครับ
พอเราได้ค่าที่แม่นยำจากการวัดที่บ้านแล้ว และพบว่าตัวเองเข้าข่ายความดันสูงจริง ๆ คำถามแรกที่ทุกคนคิดเลยคือ ต้องกินยาไปตลอดชีวิตเลยไหม แต่ที่น่าสนใจคือแนวทางปี หกเจ็ด แล้วก็ข้อมูลจากสมิติเวชกลับชี้ไปที่จุดเริ่มต้นเดียวกันสำหรับทุกคน ซึ่งก็คือสิ่งที่อาจจะสำคัญกว่ายาซะอีกค่ะ
ถูกต้องครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตหรือ lifestyle modification เนี่ยไม่ใช่แค่คำแนะนำเสริมนะครับ แต่มันคือพื้นฐานการรักษาสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงทุกรายเลย
ทุกรายเลยเหรอคะ
ครับไม่ว่าคุณจะมีความดันสูงระดับเริ่มต้นหรือระดับรุนแรงก็ตาม แพทย์จะแนะนำเรื่องนี้เป็นอันดับแรกเสมอ
ในแนวทางเขาใช้คำว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตเป็นรากฐานเลยนะ แล้วดิฉันไปเจอข้อมูลจากสมิติเวชที่ขยายความเรื่องนี้ได้น่าสนใจมาก เขาไม่ได้บอกแค่ให้ลดน้ำหนัก แต่ชี้ให้เห็นเลยว่าน้ำหนักที่ลดลงทุกๆ หนึ่ง กิโลกรัม จะช่วยลดความดันลงได้เกือบ หนึ่ง มิลลิเมตรประหลอดเลยทีเดียว
ใช่เลยครับ และมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักอย่างเดียว ในเอกสารชุดเดียวกันยังพูดถึงเรื่องอาหาร ซึ่งก็คือ DASH Diet ที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ
Dash Diet
ครับ DASH ย่อมาจาก Dietary Approaches to Stop Hypertension หรือแนวทางการกินอาหารเพื่อหยุดความดันโลหิตสูง หลักการของมันก็คือ การเน้นกินผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี แล้วก็โปรตีนไขมันต่ำอย่างเนื้อปลา เนื้อไก่ แล้วก็ลดการกินไขมันอิ่มตัวกับของหวาน
ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องสำคัญอีกเรื่องเลย คือการลดเค็มหรือการควบคุมโซเดียมนั่นเอง เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นยาขมสำหรับคนไทยเลยนะคะ
เป็นเรื่องที่ท้าทายแต่สำคัญมากจริง ๆ ครับ แนวทางแนะนำว่าควรบริโภคโซเดียมไม่เกินวันละ สอง กรัม หรือ สองพัน มิลลิกรัม
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ได้ผลดีเยี่ยมเลยนะ ควรจะน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า กรัมต่อวัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ โซเดียม สอง กรัม ก็เทียบเท่ากับเกลือแกงประมาณ หนึ่ง ช้อนชาเท่านั้นเองนะ
โห แค่หนึ่งช้อนชาสำหรับอาหารทั้งวันเลยเหรอคะ
ครับผม
นั่นหมายความว่าเราต้องเป็นเหมือนนักสืบเลยนะ ต้องคอยดูฉลากโภชนาการ ต้องระวังเครื่องปรุง น้ำจิ้ม น้ำซุปต่างๆ เพราะโซเดียมมันแฝงอยู่ทุกที่จริง
ถูกต้องเลยครับ การอ่านฉลากโภชนาการให้เป็นนิสัยจะช่วยได้มาก และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ การออกกำลังกาย ข้อมูลจากกรมอนามัยแนะนำชัดเจนว่าให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิก
ๆ ค่ะ แอโรบิก
ครับ หรือการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นต่อเนื่อง เช่น การเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ ปั่นจักรยานหรือว่ายน้ำครับ
เรื่องการออกกำลังกายนี้ก็น่าสนใจมาก ข้อมูลบอกว่าควรทำอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ หรือเฉลี่ยวันละ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ แต่สิ่งที่ที่ฉันว่ามันน่าทึ่งกว่าตัวเลขนี้คือผลของมัน ข้อมูลเบื้องลึกชี้ว่าการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ได้แค่ช่วยลดน้ำหนักนะ แต่มันส่งผลโดยตรงกับหลอดเลือดของเราเลย
ใช่เลยครับ นี่คือ insight ที่สำคัญมาก การออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นขึ้น
อ๋อ
เหมือนท่อที่เคยแข็งกระด้างกลับมานิ่มขึ้นทำให้แรงต้านทานในหลอดเลือดลดลง ซึ่งมีงานวิจัยยืนยันว่ามันสามารถลดความดันโลหิตลงได้ถึง ห้าถึงแปด มิลลิเมตรประหลอด
โห ลดได้เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งเทียบเท่ากับการกินยาลดความดันบางชนิดเลยทีเดียว ดังนั้นการปรับพฤติกรรม สี่ อย่างนี้ ทั้งคุมน้ำหนัก ปรับอาหาร ลดโซเดียม และออกกำลังกาย มันจึงเป็นเหมือนยาขนานเอก ที่ทุกคนต้องทำควบคู่ไปกับการรักษาอื่น ๆ ครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันไปหลายมิติของโรคความดันโลหิตสูงจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่การทำความเข้าใจความน่ากลัวของฉายาฆาตกรเงียบ
ครับ
ได้เห็นภาพรวมสถานการณ์ที่น่ากังวลในประเทศไทย ไปจนถึงวิธีปฏิบัติที่จับต้องได้ ตั้งแต่การวัดความดันให้ถูกต้องเป๊ะๆ ไปจนถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เปรียบเสมือนยารักษาโรคเลย
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันน่าจะอยู่ที่สองคำครับ คือความตระหนักรู้และการลงมือทำ
ตระหนักรู้และลงมือทำ
ใช่ครับ การตระหนักรู้ว่านี่คือภัยเงียบที่ต้องใส่ใจ และการลงมือทำสิ่งง่ายๆ อย่างการวัดความดันที่บ้านอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ มันคือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้เรารู้ทันและจัดการกับภาวะนี้ ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ
สุดท้ายนี้เราก็มีประเด็นที่อยากจะชวนให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้ด้วยค่ะ
ครับ คือในขณะที่เราเห็นข้อมูลสถิติที่น่าเป็นห่วงของโรคความดันโลหิตสูงในประเทศไทย แต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็เริ่มเห็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดูแลผู้ป่วยในหลายพื้นที่แล้วนะครับ
อ๋อ อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะ
อย่างที่บุรีรัมย์ภูเก็ต หรือน่านก็มีโครงการที่ใช้แอปพลิเคชัน หรืออุปกรณ์ดิจิทัลเข้ามาช่วยติดตามความดันของผู้ป่วยจากที่บ้าน ส่งข้อมูลให้บุคลากรทางการแพทย์ได้แบบเรียลไทม์เลย
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ครับ คำถามที่เราอยากชวนให้คิดต่อก็คือ ในอนาคต เทคโนโลยีการแพทย์ทางไกล หรือ telemedicine หรือนวัตกรรมสุขภาพส่วนบุคคลเหล่านี้ จะสามารถเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการพลิกสถานการณ์ของฆาตกรเงียบ ให้กลายเป็นโรคที่ทุกคนสามารถจัดการและควบคุมได้ด้วยตัวเอง จนประสบความสำเร็จในระดับประเทศได้หรือไม่
ดนตรีปิดรายการ